การคอร์รัปชันหลายคนอาจจะมองว่าไม่สำคัญ เป็นปัญหาที่ยังไกลตัว แต่หากนึกย้อนดูให้ดีแล้ว ปัญหาการคอร์รัปชันนั้น เป็นปัญหาที่มีความเกี่ยวพันกับชีวิตของประชาชนเราๆอย่างมากเลยทีเดียว
การคอร์รัปชันสามารถนิยามได้อย่างกว้างขวาง เช่น การทุจริต การฉ้อโกง การฉ้อราษฎร์บังหลวง การคอร์รัปชันอาจเกิดจากหลายสาเหตุ เช่น ความยากจนของข้าราชการชั้นผู้น้อย และการขัดผลประโยชน์ของกันและกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มายื่นซองประมูลราคานะคะ
ค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมายื่นซองประมูลค่ะฝากด้วยนะคะ
ได้ค่ะ ดีจ้ะ
สวัสดีค่ะท่านอธิการอยู่ไหมคะ
ท่านอธิการคะคุณสมศรีมาขอพบค่ะ
เชิญเข้ามาได้ สวัสดีค่ะคุณส้ม
สวัสดีจ้าคุณจี๊ด
วันนี้เอาเอกสารมายื่น
วันนี้มาคนเดียวเหรอ
ใช่วันนี้มาคนเดียวโอเค มีคนมาไปยื่นมีคนมาประมูลเยอะปะเนี่ย
สองราย
อืม ค่ะงั้นเดี๋ยวจะกลับเลยนะคะ
จ้าเดี๋ยวยังไปส่งนะ ค่ะดิฉันก็ได้พิจารณาดูแล้วนะคะ คนที่ให้ราคาที่ดิฉันพอใจมากที่สุด เป็นคุณสมศรีนะคะ ทางดิฉันขอเลือกคุณสมศรีมาทำงานร่วมกับเรานะคะ ยินดีที่ได้ร่วมงานนะคะ
เช่นกันค่ะ นี่ค่ะคุณส้มส่วนแบ่งที่เราตกลงกันไว้
ขอบคุณนะคะคุณจี๊ดหวังว่าเราคงได้ร่วมงานกันใหม่นะคะ
ค่ะ ค่ะยินดีเช่นกันนะคะ
ค่ะ
หน่วยงาน Transparency International เป็นกลุ่มเฝ้าระวังต่อต้านการคอร์รัปชัน เปิดเผยรายงานอันดับประเทศที่มีการคอร์รัปชันต่ำสุดและสูงสุด ประจำปี 2554 ปรากฏว่าประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 80 จาก 183 ประเทศทั่วโลก จากสถิติเราจะเห็นได้ว่าการคอร์รัปชันเป็นปัญหาใหญ่มากในสังคมไทย และควรได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน โดยการปลุกจิตสำนึก สร้างคุณธรรม และจริยธรรม รวมถึงการนำบุคลากรมืออาชีพเข้ามาปราบปราม และป้องกันการทุจริตอย่างเร่งด่วนค่ะ
ถึงเวลาแล้วที่พวกเราทุกๆคนจะไม่นิ่งดูดาย ปล่อยให้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันมากัดกินและบ่อนทำลายสังคมไทยของเรา เพื่อที่เราชาวไทยจะได้พูดอย่างเต็มปากสักทีว่า คนไทยโปร่งใสไร้คอร์รัปชัน